สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านปอแดงค่ะตำบลเลิงแฝกค่ะอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามจ้ะลูกค้าเลือกเป็นรุ่นอ่าล้อเดี่ยวดัมมือค่ะ จะเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวจ้ะด้านในเป็นกระบะสีส้มค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบจ้าสูงอยู่ที่เมตรหนึ่งกะเปิดได้ อ่าด้านข้างได้แล้วก็ราวบนกระถอดได้ค่ะ ลูกค้าเอามาใส่กับตัว แอล ห้าสิบ หรือคูโบต้าห้าสิบแรงค่ะ เป็นตัวอ่ารุ่นใหม่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวภาพไปไกลๆค่ะ <coughs> นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นร่างซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ เป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งด้านท้ายคันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ สาม ตันถึง สาม ตันหาค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถโทรสั่งจองกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะมีกระบะปลูกมันมีผานขุดมันให้ลูกค้าเลือกไว้อีกสองรายการค่ะ และกระพ่วงก็จะมีหลายรุ่นค่ะ รุ่นแพงสุดก็จะเป็นตัวพ่วงรุ่นไฮดรอลิกค่ะ รู้สึกว่าปีนี้ช่างบอยก็จะมีคิวไฮดรอลิกอยู่ประมาณหลายคันอยู่จ้าล่ะกะราคาเริ่มต้นของช่างบอยก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทจ้า ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รุ่นใดแล้วก็มีรถไถยี่ห้อใดแล้วก็จักแรงม้าสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ก่อนจ้าว่ารถไถของลูกค้านี่เหมาะกับพ่วงของช่างบอยรุ่นใดค่ะ แล้วช่างบอยจะเปิดด้านข้างให้เบิ่งค่ะ พ่วงของช่างบอยนี่ก็จะใช้งานง่ายๆค่ะ ฝาข้างจะเปิดได้ทุกคันค่ะ ราวบนก็ถอดออกได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคันใดที่ถอดบ่ได้นั่นหมายความว่าลูกค้าเพิ่นให้เชื่อมตายจ้าก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกค่ะว่ามักแบบใดอยากให้เชื่อมตายหรือว่าอยากให้เปิดได้ก็สามารถอ่าสั่งได้ค่ะ แล้วก็จะมีหมวกมีบันไดมีเสื้อแถมให้ลูกค้าไปคือเก่าค่ะบ่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เดี๋ยวต่อคันนี้ช่างบอยก็จะไปส่งลูกค้าอีกคันหนึ่งเป็นรุ่นเพลากระบะบ่ดำค่ะ ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ